เชิญอาสุค่ะ
กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวใจเพชรกล้าจนที่เคารพ อย่างยิ่งค่ะกราบคารวะครุทุกท่านค่ะ ค่ะ และ คารวะคุณ หมู่มิตรดี ทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ดิฉันชื่อสุมาลี หารชัยชื่อเล่นว่าสุค่ะ อายุ53 ปีค่ะ อยู่ที่ศรีสะเกษ เข้าศึกษาหลักสูตร 6 เดือน 7 ปีค่ะ มาขอนำส่งการบ้านค่ะ คือข้อทำใจให้ไร้ทุกข์ค่ะ ก็คือมีใจอยากให้พ่อบ้าน ได้กินอาหารปลอดเนื้ออาหารที่มีเนื้อสัตว์ ก็ เนื่องด้วยวัน ก่อนก็มีอาหารที่มาจากงานแต่งเพื่อนเขาก็ให้มาเยอะ ค่ะ หลายถุงค่ะที่ ทีนี้เขา ก็กินต่อก็ ยังไม่หมด แล้ว นำมากินอีกก็ จนหมดวันนี้แหละค่ะ <laughs> เขาก็พูดบอก ดิฉันว่า <laughs> บอกสุว่า เอ้ย ก็ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่หรอก นี่นะต่อไปก็จะเลิกกินแล้วจะไม่กินอาหารกลุ่มเนื้อแล้ว ค่ะสุก็ ประมาณว่า เฉยวางเฉยค่ะเพราะว่า ไม่ได้ติดใจอะไรที่ว่าและก็ไม่ดีใจที่เขาพูดให้ สุได้ยินว่าเขาจะเลิกกิน ก็คิดว่าแล้วแต่ที่เขาจะพอทำได้ ก็เลยว่า เขาจะเลิกกินหรือไม่เลิกกินหรือจะ ยอมกินอาหารที่ปลอดเนื้อในบ้านทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกได้ก็ไม่คิดดีใจแล้วก็คิดว่าแล้วแต่ ที่เขาจะทำได้ ก็เลย ไม่คิดทุกข์ในจุดนี้แล้วนะคะ ตามที่ เขาพอทำได้ประมาณไหนก็จะเอาแค่ประมาณนั้น ก็รู้สึกว่าใจก็ มันไม่ค่อยหนักแล้วก็รู้สึกว่าเบาใจ เหมือนว่า ถ้าเราปล่อยไม่ ถ้าสุปล่อยไม่เหมือนว่า บีบให้เขาเลิกกิน มันก็มีความสุขนะเธออยากกินอะไรก็กินไป ฉันจะกินอันไหนก็จะกินอย่างนี้นะคะครูก็เลยณตอนนี้วันนี้ก็รู้สึก เบาใจสบายใจกว่าวันก่อนๆนู่นนะคะครูค่ะ ก็จะขอส่งการบ้านประมาณนี้ก่อนนะคะค่ะค่ะขอบคุณครูทุกท่านค่ะขอบคุณอาจารย์ค่ะ ขอบคุณมูลนิธิ
ค่ะอนุโมทนาอาสุค่ะอาสุมาลีนะคะ เราไม่ได้อยากแล้วเนาะเราไม่ได้อยากว่าพ่อบ้านจะทานอาหารมีเนื้อสัตว์หรือไม่มีเนื้อสัตว์ใจเราก็ไม่ได้สุขได้ทุกข์กับเรื่องนี้นะคะ แต่อสุสามารถที่จะให้กำลังใจท่านได้นะคะในคนที่ทานอาหารไม่มีเนื้อสัตว์ใหม่ๆเพราะว่าอสุทานอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราทานอยู่แล้วนั่นแหละตรงที่เราจะเอื้อท่านได้ว่าตรงส่วนอาหารที่ไม่มีเนื้อสัตว์น่ะเพราะว่าอสุเป็นคนทำใช่ไหมคะ เป็นคนทำอาหารสามารถแลกเปลี่ยนพูดคุยกับท่านได้ ค่ะเพื่อให้กำลังใจกันในคนที่จะลดใหม่ๆเนี่ยนะคะมันคือไม่มีพลังของความอยากได้ของเราเนี่ยทำให้ท่านทำด้วยความสมัครใจใช่ไหมคะ แต่ขณะเดียวกันเหมือนเราเป็นพี่เลี้ยงอ่ะแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงช่วยท่านด้วยเพราะว่าคนเปลี่ยนใหม่ๆบางทีเรื่องเมนูอาหารหรืออะไรต่างๆที่เราจะเอื้อได้นะคะ แต่ดีแล้วที่เราไม่สุขไม่ทุกข์อ่ะดีแล้วเรายินดีแล้วก็อนุโมทนากับท่านนะคะเรายินดีได้นะคะยินดีที่ท่านทำดีใช่ไหมเราอนุโมทนากับท่านได้แต่แม้ว่าท่านจะ คือเราไม่ได้สุขทุกข์กับ เราไม่ได้อยากว่าท่านต้องเป็นอย่างไรหรอกแต่ถ้าท่านทำดีแล้วก็ยินดีอนุโมทนากับท่านบางที ตรงสิ่งนี้มันก็จะเป็นชีวิตชีวาของเราด้วยแหละไม่ใช่เราจะเฉยคำว่าอุเบกขาไม่ได้แปลว่าเฉยๆนะคะ เป็นความผ่องใส เป็นความคำว่าประภัสสราน่ะเป็นความเบิกบานแจ่มใสค่ะเป็นความเบิกบานแจ่มใสนะคะแล้วก็ถ้าท่านบอกอย่างนี้แล้วก็ยินดีด้วยนะอนุโมทนาด้วยอะไรแบบนี้จะให้ช่วยอะไรก็บอก อย่างเงี้ยประมาณอย่างเงี้ยอยากทานอะไรบางทีอาจจะเอื้อทำให้ท่านได้รู้ว่าอาหารมังสวิรัติที่เราทานมาตลอดเมื่อก่อนท่านอาจจะทานกับเราหรือไม่ได้ทานอย่างเงี้ยได้รู้ว่ามันทานได้เนี่ยท่านก็เห็นแล้วแหละท่านถึงมีจิต ที่เปลี่ยนไปแบบนี้นะคะแต่ข้อสำคัญที่ท่านทำได้อย่างหนึ่งก็คืออสุมาลีเนี่ยปล่อยวางได้ไม่สุขไม่ทุกข์กับเรื่องนี้ได้ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีแล้วนะคะอนุโมทนาด้วยค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นี่ก็นักเรียนนะคะนักเรียนปรับเปลี่ยนตามที่อาจารย์สอนคิดตามอาจารย์ไปใช่ไหมคะ
ขอบคุณ ค่ะ
แล้วมันก็เป็นสุขเนาะมันเป็นสุขแล้วก็เบาค่ะเรื่องอื่นๆก็ทำแบบนี้แหละค่ะทำแบบที่เราทำได้กรณีแบบนี้แหละแล้วเรื่องอื่นมีมาก็ เรียนแบบสิ่งที่เราคิดแบบไหน มันถึงเป็นสุขแบบนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างที่เราทำได้ ค่ะ ท่านเป็นนักเรียนใหม่ค่ะพี่โสภาอยู่ศรีสะเกษอยู่ทางอีสานมาเข้าค่ายนะคะมาเข้าค่ายแล้วก็มีพี่น้องที่อยู่ศรีสะเกษเป็นพี่เลี้ยงกันด้วย ค่ะ ค่ะ อนุโมทนาค่ะ
ขอบคุณครูทุกท่านค่ะ
ต่อไปพี่เท่ค่ะเชิญพี่เท่ใจถึงศีลค่ะ